หมกปลาดุกน้อยครับพี่น้องครับหมกปลาไห้หมกปลาหน้าหมกโอ้ยหมกใส่ผักกระแยงจากน้อยๆใส่เราตำพริกผงผงปลาร้าใส่พี่น้องโว้ยบักพริกเข้าไปอาหารอีสานบ้านเฮาครับสุดยอดเลยพี่น้องครับพร้อมแก้วบักกอกครับน้อยโคโลเคเลครับพี่น้องครับ
จ้ะเมาะ
สุดยอดเลยวิหมอมันย่าพี่น้องครับ ต้องสัมผัสด้วยตัวเอง
เปิ้น
เป็นตาหางวิ อ่าพี่น้องครับวันนี้มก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 ครับพี่น้องครับ มาแล้วครับแฟนครับสุหมอสุบอลครับพี่น้องมาเนี่ย โอ้
หมกหยัง
มกยังพี่น้องครับลุ่นกันเด้อครับปึ๊บออกมาขอโทษ ปึ๊บครับพี่น้องครับออกมาแล้วครับปึ๊บ พับจึบ หมกปลาดุกน้อยครับพี่น้องครับหมกปลาไห้หมกปลาหน้าหมกปลาดุกครับพี่น้องครับโอ้โหปลาดุกน้อยพร้อมงามครับพี่น้องครับ เฮ้ยหอมห่วยๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่ตาแดนสวัสดีคุณหอดสู่คุณทุกคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับแก้วแล้วครับพี่น้องหมกปลาดุกน้อยครับโอ้ยหมกใส่ผักกระแยงจากน้อยๆใส่เราตำพริกผงผงปลาร้าใส่พี่น้องโว้ยบักพริกเข้าไป ข้าวคั่วหัวหอม
ชิมมันกันไหนเป็น
จางครับหมกปลาดุกครับพี่น้องหมกปลาดุกให้หมกปลาดุกหน้าบ้านเฮาครับปลาดุกพร้อมงามงามคำโตเลยพี่น้องครับ
ปีนี้ปลาดุกเฮาหลายพี่น้อง
ปลาดุกลงตรงลงตีครับพี่น้องครับ
ปล่อยก็มีจ้ะ
เฮ้ยแมนตรงสาน้ำ อาหารอีสานบ้านเฮาครับสุดยอดเลยพี่น้องครับพร้อมแก้วบักกอกครับน้อยโคโลเคเลครับพี่น้องครับ
เงียงเฮาออก
อืม อืม
กินได้คำโตเลยจ้ะนี่
โอ้
จ้ะเมาะ
สุดยอดเลยวิหมอมันย่าพี่น้องครับ ต้องสัมผัสด้วยตัวเอง
พอ พอดีมากเลย
หมกแหมๆซะหรอ หมกแล้วพอดีตัวหอมปากกระแยงตบถ่ายเฮ้ย
มาเด้อจ้ะ เอฟ ซี สมองสุบอน
อืม
ปลาลงตรง
แก้วบักกวาก
เป้งน้ำออกจากเขาพี่น้อง เขาสิพ่อใกล้สิพ่อเกี่ยวหรอ
มัน
เลยเป่ง ทุกเที่ยเห็นหลุม กินแต่ปูแต่ปลาแต่ กบแต่หนูอยู่นี่ล่ะเฮา
เอา สุดยอดแล้วเลยกินนั่นสิ
อืม
อาหารอีสานมาเท่า ผู้คนอยู่ อืม เดี๋ยวพุงใจแม่นหน่อยแม่นหน้าก็อยากคือกันกับเฮา
เพิ่นเห็นนั่นเฮากินที่มันก็กินฮอดบ้าน
แม่น
เพิ่นก็อยากนำ เพิ่นก็
เฮาแซ่บแล้วพี่น้องเนาะ
นั่น พากินข้าวพาเพิ่นกินข้าวมา
ผู้ลางคนสิอื่นทบๆแล้วพี่น้องครับอยู่เมืองนอกเมืองนาเห็นเฮา หาอยู่หากินนำตรงไร่ตรงนา
กินฮอดบ้าน
แม่น
เป็นกำลังใจให้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเอ้ย
คิดฮอดยามเป็นเด็กน้อยจั่งซี้แหม
อืม
แต่กี้ข้อยไปนี่ข้อยคิดพ้อความเก่าความหลังเดะบัด
นั่น
ข้อยไปงมอยู่นำกอข้าวกับอีแม่ แต่กี้มันสิมีตั้งแต่นาดำเนาะ มันบ่แม่นนาหว่านจั่งซี้ ไปงมนำกอข้าว เป็นปลาดุกนี่มันดุด อั่น รากข้าวเดะ
เป็นตาหางวี่
มันดุดรากข้าวแล้วมันก็ไปซ่อนอยู่ใต้รากข้าว ข้าวล้มจั่งซี้ เราไปงม
จำเอาวะ
หึ
จำเอา
แม่น เอามือเราเนี่ย ข้อยคำ อีแม่บอกว่าเลาย้านปลาดุกตอด ปลาดุกมันหลายปี ปีนั้น เลาว่าบ่ให้เฮ็ด ดื้อ มึนแหมบอกยาก
อืม
อยากหาแหม เป็นหยังจั่งห้ามซั้นเดะ <laughs> เป็นเด็กน้อย อั่น ก็อยากลื่นความจักหน่อย
มันก็แม่นมือซะจ้ะ
อือ ปากมือเกเร เกือบเกเรเลยเดะ คาเลยเดะ
ฮ่า
คือว่าขึ้นมาหิ้วตอกต้อน อั่น จนปลาดุกซิดจั่งซี้แหม
เอียงมัน
ก็ยังบ่หลุดแหม
อื
จนได้ซิดจั่งซี้
ม
แต่ว่ามันหักคารึบ่คาแล้ว แม่ขึ้นไปเถียงนาก่อนเด้อ
อืมอะไรอย่างเงี้ย
เทิงไห้เทิงแบบว่า
อืม
ข่มใจไว้ย้านเลาด่า
อืม
ย้านเลาว่าซั้นล่ะบอกบ่ฟังจั่งซี้แหมปุ้ย บัดนี้ขึ้นไปแล้วไปไห้อยู่เทิงเถียงนาพู้นแหละ เอาแต่กี้แนวนั้นเนาะ เราก็เฮ็ดน้ำพริก เอ่อ อิหยังก็พริกเขี่ยเขี่ยปลาร้าใส่แหม เอาน้ำปลา เอาน้ำปลาใส่หม้องบาดแผลแหม มันเซาง่ายพี่น้อง มันดูดพิษ เจ้าอวยหนีไปหยังคะ เอามา
อืมมันก็ต้องหย่ำแตง ปัดเราจากปากกันเลย
แต่ว่าเซาไวอีหลีเดะ
คือเหมือนใส่บ่ได้ดอก
เชื้อโรค
นะ
แต่กี้มันบ่มีเชื้อโรคปานใดเดะ เก็บขี้ดินขี้หญ้าเลี้ยงลูกนำขี้ดินขี้ดอนไป
ยุบยินกี่ดินในกี่วันซี่แรกๆคุณตัว
แต่กี้พาลูกไปไร่ไปนาเล่นขี้ดินทรายนำหัวถอกหัวทางจั่งซี้แหม
ยินดีต่อ
ซุมื้อนี้ โอ๊ย ตานาอยู่ไสเขาก็รู้วะ
อืมเด็กน้อยคือมือบ่จักมัดเขาซ้ำ
เอ้า สิรู้จักจั่งใดน้อ บ่ได้เกี่ยวมัด
บ่ฮู้จัก
มีแต่อันนั้นใช้รถเกี่ยวเอาแหม
จังว่าบ่ฮู้จักเด็กน้อยเพราะว่าคนบ่ค่อยได้เกี่ยวมือ
รู้จักแต่ว่าไปขายข้าวมื้อใดเท่านั้นตั่ว
อืม อืมหอมผักกะแยง
ซั้นแหล้ว
ครับ แจ่วบักกอกผสมดี ตัวผู้กับ ตัวผู้อาหารเรียก
สถานอากาศ
อ๋ออากาศเสีย ลืมถามซื้อแล้ว
บ่รู้
อืม
อ้ายชื่อหยังน้อ <laughs> อ้ายคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ อ้ายทหารอากาศ สิมาอีสานบ้านดงน้อยน่ะเดี๋ยว เอาถั่วพูกับกล้วยมาให้
อู้แซ่บครับ คือกับแจ่วบักกอก
เพิ่นว่าเลามา เลามาก็ดีอกดีใจ
แล้วมาฝ่าๆเนาะเราแวะมาเล่นนำ เอ้ยอ่อนซ้อนแจ่ว
จนลืมถามชื่อ
กับหมกปลาดุก อื้อหือ
พี่น้องก็สิว่า สาวปุ้ยหายไปไสหลายมื้อ คือบ่มาเข้ากล้องนำแม่ปุ้ย อยู่ทางหลังกล้องพี่น้อง
กุกกุกกุกกวนมือไป
เช็กความเรียบร้อยให้เลา
อืม
เป็นกองหนุนให้เลา
อืม
ก็สิว่าคือเหลือแต่บ่าวปุ้ยน้อ สาวปุ้ยไปไส
กินคำใดก็แซ่บเท่านั้น
ยังแต่รอยติว่าสิว่า
อืม
เรากินบ้านเรามันก็คัก
แม่น จับยัดเข้าปากว่าจับโยนลงถัง
มื้ออื่นกินหยัง มื้อแลง กลางวัน สั่งมา เมนูไหนดี เลาว่าอยากต้มใส่บักกอก ข้อยบ่ต้ม ข้อยอยากหมกข้อยก็จัดหมกเลย สิถามแม่นหยัง
อืม
อันนี้มันแบบว่านัวพอดีเลยเนาะ
กรอบกันแล้วบ่แม่นพี่น้อง แม่น อืม
แจ่วบักกอกนี่คักเลย บักกอกครูชมพู่ โทรมาเมื่อวาน
ว่า
ย่าคือว่าสิมาเก็บบักกอกนะ
ประกอบที่ไส
อยู่นานี่เด้เขาเอามาให้อยู่นี่
อืม เห็นกินดีเขาเลยบอกไปเก็บมาซ้ำเถอะ
แม่น ว่าแม่นสิชวนย่าไปโคกซั้น
อืม
จิแม่นเพิ่นบ่ว่างอะ เพิ่นบ่ชวน อือ
รวย อืม
ปลาดุกน้อย ปลาค่อน้อย ปลาเข็งมีตัวหนึ่งเนี่ยมันก็คั่ว ปลาค่อก็มี ปลาค่อน้อย ปลาดุกน้อยตัวน้อยอีหลีปล่อยลงสาจ้ะ กินนำปล่อยนำแหม วัยรุ่นเราจั่งได้กินอีก ฮอดยามฝนตกปลาบืนออกมา ยามฝนใหม่มันก็บืนออกมา แพร่อีกพี่น้อง
เขาก็เลยกิน
เราก็ได้กินอีกลงตรง ปีนี้ปลาดุกหลาย
ว่าครับพี่น้องครับ เอาจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักมันนี่พาพี่พาน้องครับหมกปลาดุกน้อยครับพี่น้องโอ้ยคักหมกปลาดุกน้อยใส่ปลากระแยงโอ้โหพร้อมแก้วบกกอกครับพี่น้องเมื่อคุลูกิลีครับ
ใส่ผักกะแยง
สุดยอดครับอ่ะชิมนี้ไปซ้ำนี่สเกิลพี่น้องครับชิมหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คิว